อาวุธไหม
ไม่พะยะค่ะไปตัวเปล่า
กินเหล้าหรือเปล่า
ไม่พะยะค่ะ
ไประหว่างกลางทาง
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง
ห่างกัน7 กิโล
7 วาพะยะค่ะ
วิ่งไปดูเห็น
เห็นแสนดาวีกำลังทำร้ายนางข้าหลวงอากาศ
ใช้มีดอะไรแทง
ใช้มีดพกแทงนางข้าหลวงอากาศพะยะค่ะ
มีดอิโต้หรือเปล่า
มีดพกพะยะค่ะ
แทงกี่ที
ทีเดียวพะยะค่ะ
เข้า2 รู
รูเดียวพะยะค่ะ
แทงทีเดียวเข้ารูเดียว โอ้สู้แชมป์ไม่ได้แชมป์แทงทีเดียวเข้า2 รูเลย โอ้โหไอ้นี่มองเข้า2 รูเลยแอ๊กแอ๊กหนอยิ้มหนอ นี่หุบยิ้มต้องกำหนดเองด้วย หมดคำให้การแล้วอย่าง
หมดแล้วพะยะค่ะ
ออกจากซองไปได้
ขอบคุณมากพะยะค่ะ
อ่ะเจริญ อ่ะเดี๋ยวแล้วมีพยานไหม
อ๋อพยานก็มีพะยะค่ะ
อ่ะเอามาที่จะได้ช่วยกัน
เฮ้ย พยานมึงไง
จะเรียกมาอีกแล้ว มานั่งอยู่นี่แล้ว
ไอ้พงษ์ มึงอะ เฮ้ย พยานมึงอะ
ไอ้พง
มึงอะ
อะไร
มึงอะ มึงก็มึงอะ
นี่มึงอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยคุณพ่อนะ
มึงอะไร หยุดเดี๋ยวนี้เลย
หากันน่าดู
เรียกมา
จะเรียกได้เหรอพี่ยะค่ะคือว่ามันอาจจะติดธุระอยู่ก็ได้
เรียกมาเถอะนะ
เรียกได้จริงเหรอ
เจ๊เรียกมาเลย
งั้นเรียกเลยนะพี่ยะค่ะ
เรียกมาแล้วทีเถอะ
ไอ้พง ไอ้พงเอ้ย ตอนนี้พระองค์ท่านเรียกมาเป็นพยานแล้ว มาช่วยๆกันเพื่อน จะได้รอดสักทีไอ้พง อยู่ไหนเนี่ย
ดูนี่กำลังไป
มาเข้าเฝ้าเลยนะรู้ไหม
รู้แล้วกำลังไป
อย่าให้พระองค์ท่านต้องรอนานรู้หรือเปล่า
รู้แล้วเดี๋ยวกูกำลังไป
รีบๆมาแล้วกัน
รู้แล้วเดี๋ยวกูกำลังไป
เร็วๆนะ
รู้แล้วเดี๋ยวกูไป
มานะ โอเค
มึงคุยกับใครอ่ะ
เปล่าเนี่ยก็เรียก
เรียกผมเรียกมึงมองหน้ากูทำไมออกจากซองไป
พยานมา กลัวพระองค์จะรอนานไง
ไอ้ผมเว้ย มาเป็นพยานให้เพื่อนด่วน ไอ้พง ไอ้คนนี้ก็มองฉันเลย
เรียกตัวเอง
จีบปากจีบคอเลยมึงอ่ะ ไอ้พงติดเที่ยงกูไม่รู้นะ
ปัญญาอ่อนเรียกตัวเอง
ไอ้พงเอ้ย โอ้ยคอเดี๋ยวมองฉันเลย
อ้าว
อะไร ไอ้พง มาไม่มาเนี่ย
จะไปไหนอ่ะ
อะ
ท่านจะไปไหน
ก็ขยับโต๊ะให้มันเข้าที่ก่อน
ผมเมื่อยแล้ว
ไอ้โอ้ ผง ไอ้ผง
เรียกใคร
ถวายพระโคมพระเจ้าค่ะ
อ้าว อ้าว
เจริญสุข
โอ้โหน่าด้านจริง
เจ้าเป็นใครกัน
โอ้โหมึง
โอ้ฉันไม่ชื่อวันในผงพระเจ้าค่ะ เจ้ามาทำไม
เออ
มาเป็นพยานให้กับนายแผนพระเจ้าค่ะ อ๋อเป็นพยานให้กับนายแผนอย่างนั้นเหรอ <laughs> เอาละลูกเห็นเหตุการณ์ยังไงเล่ามาโดยตลอดโดยที่เราไม่ต้องซัก ไม่พระเจ้าค่ะเดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พระองค์ฟังเองว่าเกิดเหตุวันเพ็ญกันเดือนสองผมฉันได้ลาพ่อพยานในชาไปเที่ยวงานกันในแผนเมื่อระหว่างกลางทางได้ยินเสียงผู้หญิงร้องวิ่งไปดูเห็นเนี่ยแต่ล่าวินเนี่ยกำลังทำร้ายนางหลวงกาบ หม่อมฉันวิ่งมาเห็นก่อนว่านางหลวงกาบถูกทำร้ายจึงบอกให้ในแผนเนี่ยชักมีดออกเพราะในแผนชักมีดออกตำรวจก็จับตัวในแผนเข้ามาในเมืองเลยพระเจ้าค่ะ อ้าว
เออแล้ว
หมดคำให้การหรือยัง หมดแล้วพระเจ้าค่ะ หมดแล้ว ออกจากซองไปได้ ไป ไปดิ แหมไม่ยืนหน้าหล่ออยู่ได้ พระหม่อมฉันทูลลาแค่นี้ก็ต้องให้กูเหนื่อยเพิ่ม
เฮ้ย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  ได้ไงกูว่าแล้ว
พงษ์เป็นไงบ้างพี่ยะค่ะ
ขอบคุณมากแสนเหล่าหวีเจ้าเอ๋ย หากข้าหาในเจ้าในครานี้ไหม เห็นทีพระบาทข้า คงต้องฟาดกับขอบเตียงเลือดไหลจอกๆไปแดง
พงษ์พี่ยะค่ะพระบาทอยู่นี่พี่ยะค่ะ
พระบาทใช่ไหมคะ อ่ะงั้นนี่ก็สละบุรีอะดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอใจมากแต่เล่าอีก
พี่ยะค่ะ
หมดคำให้การของโจทก์ของจำเลย และของพยาน เราพระเจ้าเสือไทยจะทำการพิจารณาคดีเสมียนข้างบัลลังก์ ส่งคำให้การของโจทก์มา ดีมาก ศาลจะขอพิจารณาคดีต่อจากนี้โจทก์ มีชื่อว่าแสนลาวี วันเกิดเหตุเป็นวันลอยกระทง วันขึ้น15 ค่ำเอ้ยอะไรวะ
มึงยังไงอะฮะ
เออแหละตรงกับแรม15 ค่ำวันเกิดเหตุนั้นตนมีหน้าที่รักษาความปลอดภัยภายในงาน กินเหล้า2 ขวดเบียร์2 ขวดแม่โขง2 ขวดเมาเข้าไปพกมีด2 เล่มปืน2 กระบอกระเบิด2 ลูกไประหว่างกลางทางได้ยินเสียงผู้หญิงร้องห่างกัน7 กิโลวิ่งไปดูเห็นนายแผนกำลังทำร้ายนางหลวงกาบใช้มีดแทงนางหลวงกาบใช้มีดอิโต้แทงทีเดียวเข้า2 รู ศาลจะขอพิจารณาคำให้การของโจทก์ก่อนอย่างนี้โจทก์ให้การทิ่มตำจำเลยจนเกินไปศาลจึงขอยกออกมาในสองรองบริสามตามบริสี่ตีบริห้าปาบริหกยกคำบรรทัดที่7สั่งให้ทหารจับตัวแสนลาวีไปประหารชีวิต ส่วนนายแผน
เดี๋ยวเคลียร์ให้
ให้กลับบ้านได้อย่างปลอดภัยพยาน นายผงให้ปล่อยกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย ไม่มีใครคัดง้างทั้งนั้น ใครมีตังค์20 บาท30 บาทก็ให้มันไป
ทำไมอ่ะ
มันเหนื่อย เอาละ
ครับ
หมดหน้าที่ของเราแล้ว ลาสั่งเสร็จ เสด็จสู่ เข้าห้องใน ทอดพระเนตรซีดีแผ่นใหม่เอ่ย
อะไรนะ
นางปอ
เฮ้ย แหกปากเข้าไปสิหนังโป้บ้าปะเนี่ย ดูไม่รู้จักเลิก
เอามาจากพระองค์ท่าน
อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรมาจากกู
หนังไง
ใช่กูที่ไหนเล่า
ของใคร
หอยเอส
ใช่สิเรามีเว็บดีแล้วนี่
เฮ้ย
วัดเจ้า
ไอ้อยู่ที่กูนี่ไม่ใช่มึงนี่ เดี๋ยวเขาก็หลับแล้ว
นานเลยเนี่ยกวนสมาธิฉันอยู่
มีอะไรอีกไหม
ฮะ
นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ย
เป็นไงพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านการแสดงของฉันถึงจะไม่กระจ่างแจ้งแดงแก่นะแต่ก็ทำให้พระองค์เนี่ยได้รู้ว่าคนที่กระทำความผิดกับคนที่ไม่ได้กระทำความผิดนั้นเวลาขึ้นลงขึ้นศาลในจิตใจมั่นคงต่างกันคนที่ทำความผิดคนที่กระทำความผิดเวลาขึ้นลงขึ้นศาลจิตใจมันไม่มั่นคงเราจะพูดจาชักจูงไปทางไหนมันก็ไปตามเราแต่คนที่ไม่ได้กระทำความผิดนั้นเวลามันขึ้นลงขึ้นศาลเราจะพูดจาชักจูงไปยังไงมันก็ยังกระต่ายขาเดียวพระเจ้าค่ะ ทีนี้เรามันคอยแค่เงินแก่ทองเล็กๆ
เฮ้ย ไม่หยุด นี่
หายที
ที่มึงแสดงให้กูดูเมื่อสักครู่นี้ มันก็น่าจะเชื่อถือ แต่มันติดอยู่นิดเดียว
อะไร
ก็เสียดายที่พยานมีแค่ปากเดียวเท่านั้น
เอ้า คนเดียวก็ปากเดียวเดี๋ยวจะเอาสองปากสามปากมาจากไหนอะ
พูดอะไรเนี่ยฮะ มึงพูดอะไร มึงก็พูดอะไร มึงก็พูดอะไร
นี่มึงอะไรเนี่ย
เฮ้ย อยู่ที่กูนี่
อ่ะพ่อสวัสดีครับ
กูเปลี่ยนเลยมึง
ไม่ต้องนอนกับพ่อด้วย
เฮ้ย เอาล่ะ กูให้โอกาสมึงเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ ถ้ามึงแน่ใจ ว่าไอ้แผลไม่ใช่คนผิดในการฆ่าอังกาบเพราะฉะนั้น ภายในคืนนี้ไปหาหลักฐานมาให้ได้ ว่าไอ้แผลไม่ใช่คนผิดพรุ่งนี้3 โมงเช้ารีบนำมาเข้าเฝ้ากู แต่ถ้า3 โมงเช้าพวกมึงยังมากันไม่ถึงแล้วก็ กูจำเป็นต้องตัดหัวไอ้แผน ด้วยมือของกูเอง
เฮ้ย
โชคดี
กูรออยู่นะเว้ยหามาไวๆล่ะ
เฮ้ย เก็บแชร์ให้ด้วย
ทำไงดีลูก
พ่อครับ
มันยังไงกัน
ก็คงจะมีแต่อังกาบคนเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เราทั้งหมดเนี่ย
การแสดงกันต่อพี่น้อง
รอดพ้นจากความตายได้
รอดพ้นจากความผิด
แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้อังกาบอาการเป็นยังไงบ้าง
ก็ใช่เลยสิ
ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ถ้ายังไงเรา
เราก็ต้องดู
ไปเรือนข้าหลวงดูแล้วกัน
แต่เขาว่าตายแล้วนะ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
เฮ้ย
เราดูเลยครับพ่อ
ตายแล้ว
ใครช่วยเราได้